รู้ ดับ ว่างนะครับรู้ดับว่าง ทุกขณะนะครับมีการรู้ รู้แล้วก็ดับ รู้แล้วดับดับแล้วว่าง ว่างแล้วก็รู้ รู้แล้วก็ดับ ดับแล้วก็ว่างนะครับ การอยู่อย่างอริยะก็อยู่แบบนี้นะครับอยู่โดยชอบ แต่ปุถุชนนั้นหลง หลงแล้วเกิด เกิดแล้ววุ่นวาย นะครับ แล้วเมื่อวุ่นวายแล้วก็หลงอีก หลงแล้วก็เกิดอีกแล้วก็วุ่นวายอีก วุ่นวายเกิดอยู่กับโลกอยู่กับภพชาติ อยู่กับความคิดอารมณ์ความรู้สึกจิตใจ ที่เปลี่ยนแปลงที่เป็นทุกข์ ที่ไม่แน่นอน นะครับ จิตใจอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดไม่แน่นอนเปลี่ยนแปลงตลอด แล้วก็ไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราของเราตัวตนของเรา ก็เลยมีอดีตอนาคตปัจจุบันก็เลยมีทุกข์ นะครับมีเหตุให้เกิดทุกข์ การดำเนินชีวิตก็เลยเป็นอยู่โดยไม่ชอบ อยู่ที่ไหนก็ไม่ชอบอยู่กับใครก็ไม่ชอบอยู่อย่างไรก็ไม่ชอบ เพราะว่า มันมีแต่เกิด นะครับมีแต่หลงมีแต่เกิดมีแต่วุ่นวาย นะครับไปกับตัวเอง ไปกับผู้อื่นครอบครัวสังคมโลก ทางโลกทางธรรม นะครับมีแต่ส่งออกนอกตลอด ไปเกิด พบเกิดชาติเกิดความคิดเกิด ใจเกิดอารมณ์เกิดความรู้สึกตลอด นะครับโดยเจตนาตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็กระทบกระทั่ง กับคนกับสัตว์กับสิ่งของ ไม่จบไม่สิ้นนะครับสัตว์ทั้งหลายก็เลยเหนื่อย ในกับเจออะไรที่ซ้ำซากจำเจตอกย้ำ เก็บกดกดดัน แสวงหาครอบครองรักษาสูญเสียพลัดพราก อยู่กับกรรมผลของกรรมอยู่กับกิเลสผลของกิเลสอยู่กับวิบากผลของวิบากตลอด ก็มัวเมาหมกมุ่นนะครับเพลินพอใจอยากใคร่ อยู่กับอารมณ์อยู่กับร่างกายจิตใจ รูปธรรมนามธรรม อยู่กับ พัสดุกามวัตถุกามกิเลสกาม อยู่กับชีวิตที่เล่ร่อนอยู่กับชีวิตที่ ร่วงโรยอยู่กับชีวิตที่เรื่อยเปื่อยนะครับจนเกิดจนตาย นะครับไม่จบ กี่ภพกี่ชาติก็เป็นเช่นนั้นนะครับแต่อริยะนั้น รู้ ดับ ว่าง นะครับเพราะว่าไม่หลงแล้ว เมื่อรู้เมื่อดับเมื่อว่างนะครับไม่ว่า รู้อะไรก็ดับตลอดไม่ทัน ลุกลาม นะครับไม่ทันวุ่นวายเพราะรู้แล้วดับรู้แล้วว่าง ไม่ไปยึดเกาะยึดถือยึดมั่น ว่าเป็นเราของเราตัวตนของเราใน สัตว์ในสังขาร ในรูปในนามในธาตุในขันธ์ในอายตนะ นะครับไม่ไปกำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงไม่ไปยินดีพอใจอยากใคร่ นะครับไม่ไปยึดตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ไปยึดตารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมอารมณ์ไม่ไปยึดธาตุขันธ์อายตนะ ใช้ชีวิตรู้ดับว่างอย่างอิสระ ไม่ต้องคอย อยู่ในอำนาจ ของกิเลสของมาร กิเลสมารขันธมารอภิสังขารมารเทวบุตรมารมัจจุมาร เป็นอิสระจากมารทั้งหลาย นะครับพอรู้ดับว่าง มารจึงทำอะไรไม่ได้ รู้ก็มีสักว่ารู้ด้วยซ้ำไป นะครับดับก็ดับแล้วดับเลยรู้ก็รู้แล้วจบดับแล้วจบว่างแล้วจบ มันไม่ต่อเนื่องนะครับมันไม่ ตั้งตัวมันไม่ติดเป็นตัวเป็นตนนะครับไม่เป็นเราเป็นเขา ไม่เป็นรูปเป็นนามไม่เป็นธาตุเป็นขันธ์ ฉัน รู้แล้วว่าง นะครับรู้แล้วว่าง มันก็เลยมีชีวิตอย่างไม่ต้อง ยุ่งยากนะครับไม่ต้อง เยอะแยะนะครับไม่ต้อง อย่างนั้นอย่างนี้ ใช้ชีวิตอย่าง เยือกเย็น นะครับใช้ชีวิตอย่าง สงบ นะครับไม่มีปัญหา กับชีวิต นะครับไม่มีภาระกับชีวิต นะครับไม่มีเรื่องราวกับชีวิต เพราะว่าการที่เรา มีชีวิตอยู่โดยที่ เป็นกังวลเป็นทุกข์เพราะเราไม่รู้ นะครับเรานึกว่าเรารู้นึกว่าเรา รู้เพราะมีเรานั่นแหละมันก็เลย ถือว่าไม่รู้นะครับแต่ถ้าไม่มีเรา ไม่มีตัวตนไม่มีของเราไม่เป็นเราไม่เป็นของเรา มันก็รู้นะรู้ระดับรู้แล้วว่าง ถ้ามีเราแล้วมันหลงก็เรียกว่าหลงรู้ ก็จะ เกิดมานะเกิดทิฏฐิเกิดอวิชชาตัณหาอุปทานแล้วก็วุ่นวายในการคิดพูดทำปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แก้ไขสภาวะโลกสภาวะธรรมและสภาพของชีวิตสภาพธรรม มันก็เลย เรียนธรรมสอนธรรมสวดธรรมสร้างธรรมเผยแพร่ปฏิบัติธรรม ไม่จบ หรือว่าสร้างโลก รักษาโลกเพลินอยู่กับโลกไม่จบเกิดตายกี่ภพกี่ชาติก็เหมือนเดิม นะครับมีธาตุมีขันธ์ไม่ว่าเกิดเป็น สรรพสัตว์ชนิดไหนนะครับก็ยังเกิดอยู่ ถือว่ายังต้องใช้ผลกรรม ใช้กิเลสใช้วิบากใช้ธาตุใช้ขันธ์ในการดำเนินชีวิต พอสุดท้ายก็ไม่พ้นทุกข์ ฉะนั้นเมื่อเราเบื่อหน่ายคลายกำหนัดหลุดพ้น นะครับเราก็ รู้ดับว่างรู้ดับว่างทุกขณะ ทุกขณะนะครับ รู้ดับว่างทุกขณะมันก็เลย ไม่ติด นะครับไม่ค้าง นะครับแล้วก็ไม่เครียด นะทุกอย่างลุล่วงทุกอย่างฉับพลัน ทุกอย่างคลี่คลายผ่อนคลาย นะครับไม่มีพันธะไม่มีปัญหา เพราะว่า ชีวิตเรานั้นเป็นชีวิตที่เกิดมาเพื่อที่จะ จบ ให้กับวัฏจักร มาจบให้กับกรรมกิเลสบาปจบให้กับความทุกข์การเวียนว่ายตายเกิด เพื่อจะจบพรหมจรรย์ทำที่สุดแห่งทุกข์ทำนิพพานให้แจ้ง นะครับถึงธรรมบรรลุธรรมแจ้งธรรม สิ้นสงสัย แต่เพราะว่าสัตว์ทั้งหลายเกิดมาไม่ได้คบกัลยาณมิตรไม่ได้มีศรัทธาในพระพุทธธรรมพระสงฆ์ ไม่ได้ศึกษาประพฤติปฏิบัติธรรม ก็เลย เลื่อนไหลไปกับโลก นะครับ พอสุดท้ายก็ เกิดตาย ได้แค่นั้น แต่เมื่อเรา เบื่อการเกิดตายแล้วเราก็ต้องมารู้มาดับมาว่าง นะครับเบื่อทุกข์แล้วก็มารู้มาดับมาว่าง เบื่อความเครียดความเก็บกดกดดันเบื่อความกังวลเบื่อภาระความรับผิดชอบ ก็มารู้ดับว่างทุกขณะ ก็เลยไม่แบกหามถือธาตุถือขันธ์ถืออายตนะทุกขณะ นะครับเพราะว่าทุกขณะเนี่ยเกิดดับว่างหมด มันก็เลยพ้นไปจากอนิจจังทุกขังอนัตตา พ้นไปจากอสุภะ ความงามเที่ยงสุขหรือว่าตัวตนพ้น หลุดพ้นไปนะครับพ้นไปจากโลกธรรม นะครับรู้ดับว่างไม่หวั่นไหวไม่วุ่นวายไม่วอกแวก ไม่ภาวะพะวงไม่ห่วงหน้าห่วงหลัง นะครับไม่มีพันธะกับชีวิตกับโลก นะครับเพราะว่ารู้ดับว่างรู้ดับว่าง มันก็เลย เบา นะครับไม่ต้องแบกรู้ ไม่ต้องแบกการเกิด ไม่ต้องแบกความวุ่นวายเขาเรียกว่าไม่ต้องแบกเรื่องแบกภาระ ที่จะไปจบไปเคลียร์ไปคลายเมื่อไหร่ให้มันจบมันเคลียร์มันคลายไปเลยรู้ดับว่างรู้ดับว่างไปเลย ก็เลยไม่มีอนาคต นะครับ ไม่มีกาลเวลาอยู่นอกเหนือกาลเวลาไม่มีอดีตไม่มีปัจจุบัน นะครับเป็นผู้เหนือโลกเหนือสมมุติเขาเรียกว่าวิมุตติ ฉะนั้นก็เลยรู้ดับว่างรู้ดับว่าง นะครับ ไม่ต้องทุกข์กับอนิจจัง ไม่ต้องทุกข์กับทุกขังนะครับ ไม่ต้องทุกข์กับอนัตตา นะครับรู้ดับว่างรู้ดับว่าง ก็เลยสบาย สบายเพราะว่าไม่ทุกข์นะครับสะดวกเพราะว่าไม่ติดข้อง สะดวกสบายสงบ นะครับไม่ฟุ้งซ่านเย็นไม่เล่าร้อน มาผ่อนคลายไม่เครียด นะครับโล่งโปร่งเบาสบาย กายใจตั้งมั่นคล่องแคล่วควรแก่การงาน สดชื่นตื่นและเบิกบานเอิบอิ่มอิ่มอกอิ่มใจ นะครับมีกำลังกายกำลังใจ ใช้ชีวิตอย่างเบาๆสบายๆที่ใครผ่อนคลาย ใช้ชีวิตง่ายๆคล่องๆโล่งๆโปร่งๆนะครับไม่ติดข้องไม่ติดขัด นะครับใช้ชีวิตเป็นใช้ชีวิตได้เย็นใช้ชีวิตได้ง่าย ก็เพราะอาศัยว่ารู้ดับว่างรู้ดับว่างนี่แหละ การงานดีการเงินดี สุขภาพดีมั่งคั่งร่ำรวยดี สะดวกสบายดี อิสระ ปลอดโปร่งโล่งเบาสบาย ไม่เป็นทาสนะครับไม่เป็นทุกข์ไม่เป็นกังวลอะไร ใช้ชีวิตสบายๆนะครับ ฉะนั้นก็เลยรู้ดับว่าง รู้ดับว่างทุกขณะ ก็เลยไม่ต้องสะสมกิเลส ไม่ต้องมากๆ ไม่ต้องวุ่นวายนะครับ ไม่ต้องเหนื่อยหน่ายนะครับ ไม่ต้องทุกข์ยากลำบาก ไม่ต้องทุกข์ทรมานกับชีวิตนะครับ ฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลาย รู้ดับว่าง รู้ดับว่างไว้ก่อนนะครับ จึงจะคลาดแคล้วปลอดภัย จึงจะหมดเรื่องหมดราว หมดภาระหมดปัญหานะครับ รู้ดับว่าง รู้ดับว่างดีๆ ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ และท่านจะเป็นผู้มีประโยชน์ มีความสุข มีทรัพย์ มั่งคั่งร่ำรวยสุขสะดวกสบายนะครับ หมดภาระหมดหนี้ หมดเวรหมดกรรม หมดกิเลส หมดวิบาก หมดเจ้ากรรมนายเวรนะครับ รู้ดับว่าง รู้ดับว่างก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งหลายนะครับ ประสบสิ่งที่ดีงามนะสำเร็จสมหวังในสิ่งพึงปรารถนานะครับ ฉะนั้นก็เลยรู้ดับว่าง รู้ดับว่าง รู้ดับว่างด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ รู้ดับว่าง